การแม่งเทว่ะ
ก็ดีนะนี่ กูจะได้ไปกับมึงสองคน
นี่มึงเตรียมกันปะเนี่ย
เตรียมเหี้ยอะไรกูไม่ได้ว่างนะเว้ย แต่กูจองร้านโปรดของมึงไว้ละ ขึ้นมาดิ อ่ะเลิกเพลงเลย
เฮ้ย นี่มันกระเดวนี่
มึงจำได้ด้วยเหรอ
จำได้ดิ ก็กูเป็นคนตั้งชื่อมันอะ
ก็มีแค่มึงอะเนาะ ที่ตั้งชื่อหมาว่ากระแดวอะ
เออ แล้วน้องเป็นไงบ้างวะ
น้องสบายดีโหน่าเศร้าเชียว แต่มันแก่มากแล้วนะ
คิดถึงว่ะ
คิดถึงก็ไปหาเลย มันก็รอมึงอยู่ที่เดิมแหละ
ไปได้แล้ว
ครับท่าน
นี่ชวนกูมานั่งกินข้าว หรือมานั่งมองหน้ากู
ก็มึงดูกินอร่อยอ่ะ น่ารักดี
ขอโทษนะครับ รถป้ายทะเบียนสศออ่าง424ของลูกค้าท่านใดหรือเปล่าครับ
ของผมครับ
รถลูกค้าโดนทุบกระจกรถครับ
เหี้ยเอ้ย พี่ครับ
ครับ
ผมขอดูกล้องวงจรปิดตัวนั้นหน่อยครับ
ได้ครับผม
อะไรวะ
มันขู่กูให้กูหยุดทำคดีที่กูกำลังทำอยู่
แล้วมึงเอาไงต่อวะ
กูไม่มีทางหยุด เก่งมากก็ลองดู ป้อง มึงกลัวไหม
ไม่อะ ถ้ามึงไปต่อ กูพร้อมไปกับมึง
จะบอกเลยว่ารัก ให้เธอได้ฟังจะกี่พันครั้ง